สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้า วันนี้นะคะอีบุญก็ได้จะทำการแต่งหน้าไปทำงานนะคะ แต่ก็ได้รองพื้นตัวใหม่มานะคะ ไม่ใช่ตัวใหม่หรอกมั้ง แต่คือนาบุญเพิ่งได้มาจะลองใช้ในวันนี้นะคะ คือตัวนี้เลยค่ะทุกคน
คุชชั่นดอกไม้กันแดดหน้าเงา ที่สุดของคุชชั่นที่คุณต้องลอง คุชชั่นดอกไม้สามารถปกปิดได้อย่างเรียบเนียน บางเบาไม่ตกร่อง มาพร้อมกับการป้องกันหน้าจากแสงแดดด้วยสารสกัดจากดอกลิลลี่ ดอกซึบากิ และดอกซากุระ ที่จะตรงเข้าบำรุงผิวหน้าอย่างล้ำลึก ช่วยลดริ้วรอยบนใบหน้า ต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน และอิลาสตินทำให้ผิวหน้าดูเต่งตึง เนียนนุ่มชุ่มชื่น ดูมีชีวิตชีวา นอกจากนี้ยังมีไทเทเนียมไดออกไซด์ซึ่งเป็นสารกันแดดและธาตุจากธรรมชาติที่จะช่วยกระจายรังสี ยู วี ออกไปไม่ให้ทำร้ายผิว จึงช่วยให้ผิวยังดูมีความอ่อนเยาว์และความกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติเอาไว้ได้
ซึ่งมันเป็นฝาเกลียวประมาณนี้นะคะ เปิดฝามาเพราะว่านาบุญลองใช้แล้วนะคะ ต้องทำการทดลองใช้ก่อนนะคะ ถึงจะเอามาถึงจะเอามารีวิวรองพื้นตัวนี้นะคะ นางนะคะก็ให้ความเนียนความปกปิดของนางนั้นนาบุญให้เลยค่ะ คือปกปิดมากนะคะ เนื้อผิวของนางนะคะ จะรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะขาวเกินนะคะสำหรับนาบุญเลยนะคะเนี่ยเนื้อผิวก็จะขาวประมาณนี้เลยนะคะ แต่ถ้าสำหรับงานที่ให้ปกปิดนาบุญให้เต็มเลยนะเพราะว่าปกปิดดีจริง แล้วก็เรียบเนียนนะคะ สามารถทาแบบ เวลาแบบงานแบบหนักๆนะคะ สามารถที่จะทาได้เห็นไหมคือมันขาวเกินหน้าเดี๋ยวนาบุญจะมาลองแต่งให้ทุกคนดูนะคะ คือรองพื้นน่ะรองพื้นของเซเว่นน่ะส่วนมากก็จะติดขาวนะคือมันยากมากที่แบบว่าจะทำให้ตรงกับผิวสีแทนแบบเราอะไรอย่างเงี้ยสีน้ำผึ้ง เดี๋ยวเราจะมา test ในหน้าให้ดูนะคะ ทุกคนเนี่ยมันขาวมากเลยทุกคน ทุกคนดูนี่นะคะ ทุกคนนี่นะคะ ความสว่างของนางนะคะ คือแยกออกเลยนี่คือเช็ดออกนิดนึง <laughs> เช็ดออกก่อนนะคะ เพราะว่าทุกคนจะได้เห็นความสว่างของนางนะคะ ว่ามันสว่างประมาณไหนนะคะ ซึ่งใครที่สามารถทาได้นะคะ ซึ่งนาบุญเป็นผิวสองสีนะคะ ซึ่งเห็นไหมมันก็จะขาว และแต่ความปกปิดนาบุญให้เลยเกือบเต็มสิบให้ เก้าจุดห้า เลยนะคะ ทุกคนคือลงที่มือหลังมือเมื่อกี้คือมันเรียบเนียนสวยมาก มันเรียบเนียนแบบเนี้ยเนี่ยถ้าใครเป็นแบบผิวแบบสว่างอีกนิดหนึ่งนะอยู่เลยทั้งวันแน่นอนอ่ะดูไปแล้วเพราะว่าในความแบบปกปิดความเรียบเนียนของนางคือได้อ่ะมันได้มากๆเลยค่ะทุกคนทุกคนนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะทาคอด้วยนะคะ เย้ทุกคนนะคะสำหรับลุควันนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนวันนี้เรามาทดสอบรองพื้นนี้เฉยๆนะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้เดี๋ยวนาบุญจะทาลุคนี้นะคะ ไปทำงานนะคะ ซึ่งแล้วเราก็ต้องใส่แมสนะคะ ทุกคนก็คือก็เลยแต่งประมาณตาประมาณนี้นะคะก็คือยังไงก็ต้องใส่แมสอยู่ดีก็เลย จะได้ลุคประมาณนี้พอนะคะสำคัญทุกคนเดี๋ยวเราไปทำงานแล้วค่ะ ทุกคนใส่แล้วทุกคนเนี่ยเห็นไหมพอแต่งเสร็จนะคะ ก็ต้องมาใส่แมสอย่างนี้นะคะ ไปทำงานทุกคน ซึ่งก็เลยว่าลุควันนี้ก็คือจะได้ลูกตานะคะ ต้องลูกตาให้สวยเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะเป็นที่งานหน้านะคะ เดี๋ยวถ้ามันลอกนะ มันก็น่าจะลอกจากเพราะว่าแมสที่เราใส่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราขอไปทำงานก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คือขับรถอยู่แล้วก็ถ่ายด้วย โอ๊ยไม่ปลอดภัยเลย บ๊ายบาย เดี๋ยวไปทำงานก่อนค่ะทุกคน เอาละค่ะกลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา สิบหกนาฬิกานะคะห้าสิบห้านาทีนะคะ ทุกคนนี่นะบุญก็เดี๋ยวจะให้ดูเวลานะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะคะนาบุญก็กลับมาจากทำงานเรียบร้อยแล้วก็เราจะมาดูนะคะดูสภาพหน้านะคะเนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้ค่ะสำหรับงานผิวเย็นนะคะ ก็จะได้งานประมาณนี้ มันก็จะมีการหลุดลอกนะคะ นิดหนึ่งนะคะ ไม่นิดหนึ่งแล้วก็เยอะอยู่ เพราะว่าเราไม่ได้ทาแบบหนามากเนาะแล้วก็นาบุญจะให้นะคะสำหรับรองพื้นตัวนี้ให้คะแนนนางนะคะ อยู่ที่ แปด คะแนนเลยนะคะ เพราะว่าส่วนอีก สอง คะแนนที่ไม่ให้ก็คือพวกเล็กๆ น้อยๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าความสว่างของนางนะคะ มันก็คือไม่เหมาะกับสีผิวของประมาณนาบุญเนาะมันก็เลยแบบว่าเอ่อรู้สึกว่าก็เลยหักคะแนนช่วงนี้ไปแต่ถือว่าโอเคสำหรับราคา สี่สิบเก้า บาทแบบซองแบบนี้พกพาง่ายสะดวกนะคะ ก็คือจริงๆนะคะ ต้องไปลองนะคะ ทุกคนใครที่ผิวขาวอะไรแบบผิวเหลืองอะไรเงี้ยคือใช้ได้แบบปกติเลยค่ะทุกคนนาบุญนะคะก็ ชอบก็ปลื้มเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะใช้นะคะในงานนี้ประมาณพวกแบบแต่งหน้าตอนเย็นหรือว่างานเลี้ยงอะไรเงี้ยสามารถแต่งได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อให้กำลังใจช่องอีบุญนะคะ เพื่อที่ทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ